เขาด่าว่าหาว่าเราหน้าตาไม่ดีจึงไม่มีรางวัลมาให้
จ้า จ้าอย่างนั้น
ก็มีแต่คนเขาถากทางว่ารางวัลมันไม่ค่อยได้จะทำไงมีใครสักคนสงสาร
ควักแม่ควักแม่ควักแม่ควักควักแม่ควักแม่ควักแม่ควักควักแม่ควักแม่ควักแม่ควักเอ้าควักแม่ควักแม่ควักแม่ควักควักแม่ควักแม่ควักแม่ควักควักแม่ควักแม่ควักแม่ควัก
มีใครควักไหม
ไม่มีเลยพี่ต้องเต้นใช่ไหม
ถ้างั้นไป ไปเด็กๆไป
ไปเร็ว ลิเกไม่เล่นเต้นอย่างเดียวเว้ย ไป
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะพี่น้องจากท้องเรื่อง
ขอบคุณมากนะครับ
บ้านนอกเข้ากรุง และสำหรับฉากต่อไป จะพาพี่น้อง พบกับนางเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ฉายานางเอกในตาสลี น้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกหลานสาวของแม่ครูดวงแก้ว
ไม่มี ใครทราบอังกาบสาว มาอยู่กับเจ้า เสือไทย มาสืบความ ภายใน เพราะมี อยากรู้ เราใช้ ที่ อำพา มาอยู่กับนาง ข้า หลวง ต้องมา แต่งตัวหลวงเป็นนางข้า หลวง งามรู้ รักษา เกียรติของสตรี ไม่ยอมให้มี ศัตรู ตำแหน่งของนางข้าหลวง ทำงานทุกช่วงรับใช้ ทั้งภายนอกภายใน ทุกเรื่องทั้งหลาย รอบร ถึงเรื่องจะไร ลึกล้ำก็จะต้องตาม คอยดู
นางเอกรุ่นเล็กออกมาลอง ถึงเป็นชุดสองมิให้เสีย เงินต่ออีกนิดอยากเก่งกว่านี้ แม่จะช่วยเชียร์ หนูหน่อย อยากเก่งอยากเป็นไม่เล่นปั๊มปั๊ม หนูอยากเนื้อหอมเหมือนพี่ปอย
ขอบคุณดอมไม่ถูกหัวด้วยนะคะ
อยากเหมือนพี่เห็นเป็นแบบพี่ปอย จะเดินตามรอยรุ่นพี่ โอกาสที่ได้ จะทำให้ดี ขอเพียง
ขอบคุณค่ะ
FC สงสาร
ขอบคุณแม่นิดหน่อยด้วยนะคะ
ถ้า เอ็นดู หนูยินดี
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้ที เป็นทาน
ขอบคุณพี่นาด้วยนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เอ๋ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะจากแม่นิดหน่อยแล้วก็พี่เอ๋นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับท่าน จะมีรางวัลให้กับศิลปินท่านใดก็ลองเรียกครับที่นั่งอยู่ดูด้วยครับของใคร
ค่ะ
ครับของใครนะครับขอเวลานิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
รางวัลนะครับที่มอบให้กับศิลปินของเรานะครับ ขอเวลานิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่พาด้วยนะคะ
ขอบคุณเจ้าภาพอีกครั้งครับขอบคุณคุณแม่สง่านะครับ
ขอบคุณแม่ติ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ๋า
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลานิดนึงนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ อุ๊ย ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยตายแล้วขอบคุณมากนะคะชุดน่ะสวยนะคะ เหรอคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ซื้อชุดผู้หญิงไม่ผู้ชาย
อ๋อไอคนที่พูดมันหึงเป็นผัวหนูค่ะ แล้วก่อน
อุ๊ย
ขอบคุณนะ
ไม่ตายแล้ว
นี่อังกาบวันนา
ว่ายังไงจ้า
มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครรังแกนี่บอกได้เลยนะเพราะว่าในเมืองเนี่ยพี่เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ที่สุด
ไม่มีใครกล้ารั แกหรอกจ้าได้จ้ะ
อะไรใหญ่กูก็ใหญ่ทั้งตัวนั่นแหละ
มึง
เขาเรียกบึกมาก
อย่างน้อยแล้วนะ
มีอะไร ปรึกษาได้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
อังเก่ากับพี่วนาต้องขอบคุณพี่ทั้งหมดเลยนะจ๊ะที่คอยดูแลพวกเรามาเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย
ใช่จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ
จ้าพี่วนา
ว่ายังไงอากาศ
พี่รู้หรือเปล่าทุกวันนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยหนักใจจริงๆเลยเราทั้งสองคนก็ต่างรู้ดีว่าองค์พระเจ้าเสือไทยพระองค์ท่านเป็นคนดีฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันอังกาบจะส่งข่าวกลับไปยังไงดีล่ะจ๊ะพี่
ไม่ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงตอนนี้เราอยู่ที่นี่เราก็ต้องสอดส่องหนทางเพื่อที่จะรายงานฝั่งโน้นแต่ว่าตอนนี้ เราต้องทำตัวให้เนียนที่สุด
พร้อมด้วยน้องฟาร์มฟิวเจอร์แบนด์
มันอยู่เขาเหมือนแบบว่าช่วยให้เราดูสวยไปเลยเนาะ
แหม นี่เขาก็นั่งรอกันอยู่ที่นี่ทั้งหมด
ใช่
พี่นั่นแหละไปไหนมาฮะ
นี่เหรอ มีพี่ชายอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้ผมทรงอะไรบอกสิ
พี่ทำแฟชั่นมารู้หรือเปล่า
แฟชั่นอะไรเนี่ยฮะ
นี่มันเป็นแฟชั่นแบบใหม่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเลยนะ นี่พี่จะบอกอะไรให้รู้
จ๋า
พี่อะนะได้ยินข่าวมาว่าบ้านแม่นางข้าหลวงมณฑามีทหารใหม่มา2 คนหล่อมาก
ทหารใหม่แล้วนานๆจะมีทหารใหม่มาด้วยอ่ะแล้วสวยจริงหรือเปล่า
ใช่นั่นน่ะสิ
โอ๊
อ่ะ
ย
เฮ้ยมันผู้ชายเลย
เบาๆกันบ้างค่ะ
ทำไมคะทำไมคะ
กุลสตรีทั้งหลาย
ทำไมอ่ะ
หัดเจียมเนื้อเจียมตัว
อุ๊ย
เจ๊
และที่สำคัญเราเป็นผู้หญิงกุลสตรีไทยทำนบธรรมเนียมไทยไม่ใช่ว่าเอ่ยชื่อผู้ชายว่ามีผู้ชายติ๊ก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 ทำตัวแบบเนี้ย พ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าหรอคะ
โอ้โห
เห็นไหม
นี่แหมไม่ดูตัวตัวเองเลยเนี่ยแต่งตัวก็ไม่อ่านลายกลุ่มเขาเขาใส่สีอะไรก็ไม่ดู
นั่นน่ะสิ
อ้าวกูไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มแต่อีดอกนี่อยู่ในกลุ่มอ่านไหม
เจ๊
นั่งลงไปเลย
เจ๊
หัดเตรียมตัวมั้ง
มีผู้ชายมา2 คนเลยนะหล่อมากด้วย
นี่ จะทางจะเอ็ดไป
ทำไมอ่ะ
เห็นไหม
ใช้คำว่าผู้ชายอย่าพูดนะถ้าพูดอย่างเงี้ยพูดก็พูดเลยนะถ้าผีพ่อกูรู้ผีพ่อกูไม่ให้อภัยเลยนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากคาย
เดี๋ยว
เห็นไหม
แล้วเจ๊จะไปไหน
ผู้หญิงอะไปไม่ได้หรอก <laughs> กูเป็นกระเทยกูไปได้
โอ้โหตายแล้ว
ตายแล้ว
ไปเลยอังกาบอังกาบจ๋าอังกาบไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะถ้าเกิดอังกาบไปแล้วก็อังกาบอยากไปไหนอะพวกพี่อะพาไปหมดเลย
ไปห้าม
เฮ้ย
อะไร
บ้านมนทาอยู่ตรงไหนวะ
แหม
ตรงนู้นไงที่เดิมหลังเดิมนู่นน่ะหลังคา
ตรงไหน หลังเดิมเหรอ
หลังวังอะเลยไปหน่อยอะเลย
สีเขียว
ไอ้ที่มีปล่องใช่ไหม
หลังวังไป
ในบ้านมึงอะ
ที่เขามีเรือประธานเยอะๆเรียงกันน่ะ
เลียงๆกันนะ
ใช่
ไอ้ที่เลียงๆกันน่ะกูเข้าไปแล้วมันกุฏิพระ
ไม่ใช่ไอคอนโดน่ะอยู่ข้างกำแพงนั่นน่ะ
เฮ้ย
ที่มีรูปติด
เออนั่นแหละบ้านมึง ไป อุ้ยรีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะสายนะไปเถอะ
อังกานะ
ถ้าอย่างนั้น
ฉันอยู่ไหนนะ
ฉันขอพี่ปรึกษาพี่วนาก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ
โอเคจ้ะโอเคจ้ะไปกันเนี่ย
พี่วนา ว่า
ว่าไงจ๊ะ
ไป
ไงดีอะพี่
อังกาบไปเถอะนะส่วนเรื่องทางนี้อังกาบไม่ต้องเป็นห่วงพี่จะคอยเป็นหูเป็นตาให้
ก็ได้จ้ะพี่ฉันจะรีบกลับมานะจ๊ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
เจ้าอังกา
ไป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 
ตั้งใจเอ่
รู้แล้วนะรู้แล้ว
ยมีอยู่ช้า เอ่ยมุ่งหน้าไป
ไปสิ
อยากรู้นักเอ่
แบ่งกันนะ
ยว่าเป็นใคร เอ่ย ไม่ พบหน้า
รีบไปเถอะจ้ะอังกา
ไปเป็นเพื่อนอังกาบด้วยนะ
ไปเถอะนะเร็วๆเถอะอย่าไปไหนนะแป๊บเดียวนะแล้วเดี๋ยวก็กลับ เออรีบไปรีบกลับ อุ้ยหล่อมากเลยนะเอาจริงจริง